EP 2ต่อจาก EP 1เลยนะฮะ ก็หนึ่งอ่ะ เปิดครั้งเดียวเอาก็น่าเป็นรายได้ใช่ไหม เก็บตกแล้วเมื่อกี้ เขาต้องจื่อไว้ด้วย ตัวเนี้ย ก็เป็นหูยาวๆ ตัวนี้แหละ การแลกเปลี่ยนที่บริจาค เนี่ย ตัวที่สามมันกันนะครับผม ไป โอ้โหแหลกเกิน โอเค แล้วเงินเท่าไหร่ EP 2อ่ะ นี่ก็ EP 3นะเต็มรวม เอา อ่ะ 12ก่อน อัพ ไอ แมป มีแต่คนขอตัว IM โอเคก็ได้ แต่ผมไม่มีอ่ะผมมีแต่ตัวนี้ แต่ผมมีหลาย อะไรผม มีเยอะอยู่นะ ได้ไงวะเนี่ย เอาไป เอาไปสักสองสามตัวนี่
โอ้ยแพ้
เอาไป เอาคุ้มๆไป เจอคนนึกได้วันนี้ครับ ทำคลิปอยู่ นะ อ่ะ ไม่ต้องตี เดี๋ยวบอกว่าขอตัวหน่อยไง โอ้ อ้าวไม่เล็กอ่ะ
มันลอกหู
คนเดิมอีกแล้วอ่ะ ซ้ำอันนี้ เอาอีกแล้วอ่ะ เอาตัว
เลเซอร์เขียวหาแรก
เขาเลยจะ
แลกไหม
แป๊บนึงนะ ขอหาทุกคนมาแลกก่อน นี่เราทำคลิปอยู่นะ ปั๊มง่ายๆ แป๊บนึงนะ ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ เอาตัวนี้ออก Messenger ฉันกากอะเหมือนแบบ เน็ตผมไม่มีมันก็เลย เน็ตผมไม่มีมันก็เลย มันไม่มีมันก็มันค้างๆอยู่นิดนึงนะ โอ้
เน็ตปิงเน็ตปิง
โอเคต่อนะฮะ เพราะว่าเราเนี่ยเปลี่ยนเสื้อไป ไม่ จะเรียก หนึ่งนะ
แลกเร็ว
จะเอาตัว นี้แทน เพราะว่าฉันจะพิมพ์คำว่า I am noob ฉันจะพิมพ์ว่า I am noob โอ้พิมพ์พอดีเลย โอ้โห ไม่ใช่ อันนี้แหละ
ดูคลิปนี้
เฮ้ยใครส่งเนี่ย
ตัวล่างโกตัว
ขอเอาตัวนี้ดีกว่า
คุ้มไหมครับคุ้มไหมครับลองดูครับ
คุ้มจังเลย ว้า คุ้มจังเลย โอ้โห คุ้ม อะไรเนี่ย
ดูคลิปนะเป็น
เอาเน็ตมันปิงนะฮะเพราะว่าเน็ตไม่ดี ก็บอกอยู่ว่านั่นไงชีบังยีชีเบ แป๊บนึง ขอฝึกตัวก่อน โอเคเขียนเด้อ
สุ่มตัวสุ่มตัว
สุ่มตัว ทำขยับเปิดเปิด อ่ะ
เกลือ
เกลือไม่เป็นไรนะฮะเอามาแลกตัว
ตัวที่สอง
คนที่สาม ละ มาดูพร้อมกัน หนู อย่าฟ้าปิด แยกกับความว่างเปล่าเนี่ยนะ ไม่เอา คนที่ สี่ บุรับ รับผีรับผี มีทูแน่นอนมีทู ใช่ เอาเลยเหรอ
เอาไปแล้ว คือ
เอาเลยเหรอครับผม โอ๊ย แค่พิมพ์แค่เดียวนะ เบิ่มเลยนะ ฟรีโอเคฟรีเขาบอกว่าฟรี ฟรีก็เอาออกสิ ใช่ไหม เนาะฟรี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 เขาบอกว่าฟรีอ่ะ ได้ฟรีเฉยเลยครับผม เพื่อนผม เอา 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 อะไร อะไร อะไรแล้วเหรอ คนไทย เนี่ยคนไทย เหม็นแล้ว ไม่ เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ย ไม่บอกก็รู้แล้วนะ ใช่คนไทย
มีครับ ทำตัวให้ดู
เป็นคลิป อ้าวขอออกกันนะฮะ ขอโทษด้วยนะเพื่อน แป๊บหนึ่ง โอเคนะฮะ I am noob I am noob ยัง อ่านให้จบนะ ตัดต่อกันนะฮะ ตัดต่อนะ รู้คำว่า I am noob เหรอ โอ้ไม่นะสิ โอเค อันนี้น่าจะมีประวัติแน่นอน
มาแม่มาแม่ นี่นะทางนี้นะมึงก็ตีตาเบิ่งเลยแม่
โอเค โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน